รายงานผลการปฏิบัติงาน ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานนิเทศการศึกษา ผู้รับการประเมิน นายสมชาตรี ทีบุญมา ตำแหน่งผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษา ขอรายงานผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ในรอบ 6 เดือน ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2566 ถึงวันที่ 30 มีนาคม 2567 ดังนี้ งานนิเทศการศึกษา ข้าพเจ้าศึกษาวิเคราะห์กลยุทธ์นโยบาย และจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 2 ตามแนวทางร้อยเอ็ด2 plus Model โดยมีแนวทางการพัฒนาห้องเรียนคุณภาพโรงเรียน ในศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพขั้นพื้นฐานที่ 2 โพนทราย โดยใช้กระบวนการนิเทศแบบ SOMP 3CRE และจัดทำคู่มือนิเทศ มีการพัฒนาตนเองและเข้าร่วมองค์กรวิชาชีพอย่างสร้างสรรค์ ทั้งกิจกรรมทางวิชาการและกิจกรรมพัฒนาบุคลากร ของสมาคมศึกษานิเทศในทุกระดับ ทั้งระดับจังหวัด ระดับภาคและระดับประเทศ งานที่ได้รับมอบหมาย 1. การดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา 2. การนิเทศติดตามแบบบูรณาการเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา ตามคำสั่งของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 2 ที่ศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่ 13 อำเภออาจสามารถ และศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่ 16 ระหว่างวันที่ 31 มกราคม ถึง 5 กุมภาพันธ์ 2567 3. การประชุมเชิงปฏิบัติการ การขับเคลื่อนนโยบายเรียนดีมีความสุข สู่การนิเทศอย่างมีประสิทธิภาพ ระหว่างวันที่ 19 ถึง 21 กุมภาพันธ์ 2567 ที่โรงแรมรอยัลซิตี้กรุงเทพมหานคร 4. ร่วมรับเสด็จ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่โรงเรียนวัดแจ่มอารมณ์อำเภอเกษตรวิสัย และร่วมถวายภัตตาหารพระราชทาน 5. การปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 2 71/2567 เรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการเก็บรวบรวมข้อมูลผลการปฏิบัติงานของผู้อำนวยการโรงเรียนและลูกจ้างประจำครั้งที่ 1 ของศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่ 2 โพนทราย 6. การปฏิบัติงานตามประเด็นท้าทายตามข้อตกลง PA การพัฒนาห้องเรียนคุณภาพ และการพัฒนาครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา โรงเรียนในสังกัดศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่ 2 อำเภอโพนทราย ตามรูปแบบ SOMP 3 CIE สรุปผลการดำเนินงาน การดำเนินการการนิเทศตามรูปแบบ SOMP 3 CIE ทำให้ผู้อำนวยการโรงเรียนและข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความรู้ความเข้าใจและออกแบบการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผู้เรียนได้175ขึ้นไป ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ สวัสดีครับ